สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องแบมจะพาทุกคนมาออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านไม่ใช้อุปกรณ์ลดหน้าท้องลดรอบเอว หุ่นก็ดีได้นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะคะ ทุกคนค่ะน้องแบมก็จะทานโปรตีนเบสพาร์ทนะคะ ทุกคนเนาะโปรตีนโบตาพีนั่นเองนะคะ เป็นแคปซูลสะดวกสบายต่อการพกพาต่อการกินของเราด้วยทานง่ายนะคะ ทุกคนเนาะแต่ได้ผลดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการทานโปรตีนนะคะ ทุกคนค่ะก็ลองทานได้แล้วก็ไปออกกำลังกายท่าแรกลดหน้าท้องนะคะ ทุกคนค่ะการลดหน้าท้องของน้องแบม เพราะน้องแบมเป็นหนึ่งคนที่เป็นคุณแม่ลูกสองมีปัญหาพุงหนา เลยอยากจะมาแบ่งปันท่าออกกำลังกายง่ายๆที่บ้าน ไม่ใช้อุปกรณ์หุ่นของเราก็ดีได้ ไปค่ะทุกคนท่าแรกทำสิบครั้งต่อหนึ่งข้างนะคะ ทุกคนเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ทุกคนค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราไปต่อท่าที่สองนะคะ สเต็ปที่สองลดหน้าท้องนะคะอ่ะไปสิบครั้งนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ทุกคนค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเราไปต่อท่าที่สามลดหน้าท้องนะคะ ท้องล่างแล้วก็ท้องบนอ่ะเกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมนะคะทำข้างละสิบครั้งไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปต่อท่าที่สี่ลดหน้าท้องนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้เหมือนเดิมทำข้างละสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราไปต่อท่าที่ห้าลดหน้าท้องลดรอบเอวสร้างร่องสิบเอ็ดทำสิบครั้งนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราไปต่อท่าที่หกลดรอบเอวนะคะสิบครั้งเหมือนเดิมเกร็งหน้าท้องไว้เอวเอสเอวบางเอวเล็กลงด้วยท่านี้นะคะสิบครั้งค่ะทุกคนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคนะคะทาง วันนี้ก็มาแบ่งปันท่าออกกำลังกายหกท่าลดหน้าท้องลดรอบเอวทำง่ายๆได้ที่บ้านหุ่นของเราก็ดีได้แต่ทุกคนอย่าลืมทานโปรตีนให้เพียงพอด้วยนะคะถ้าโปรตีนเพียงพอออกกำลังกายวันละสิบนาที ก็ได้ผลดีเช่นกันนะคะอย่าลืมนะคะ